สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนรายการช่องเจ็ดเก้าศูนย์นะครับวันนี้เจกก็อยู่ที่ วัดโพทองนะครับ ที่ว่าท่านอาจารย์วรานะครับ ที่ว่ามีพญาครุฑดังๆนะครับให้โชคให้ลาภดีๆนะครับนี่นะครับ คือวัดนี้นะครับ แต่พอดีข้างบนรู้สึกจะยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็จะมีที่บูชานะครับที่บูชา นี่นะครับ องค์พญาครุฑต่างๆนะครับวัดนี้จะดังพญาครุฑนะครับให้โชคให้ลาภดีนะครับ ฮะคนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนมาเยอะเลยนะครับที่วัดนี้นะครับวัดโพทองนะครับสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกนะครับ นี่ทางนี้ก็สวยนะครับเป็นวิหารเทพนะครับ แต่เจกจะพาไปดูนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่า เขาเปิดหรือเปล่านะครับแต่สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ องค์นี้นะครับคือท้าวหิรัญพนาสูรนะครับนี่ โอ้สวยครับมีบ่อปลาด้วย นะครับมาเที่ยวกันครับมาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับแต่วันนี้เจกมารู้สึกว่าจะยังไม่ไม่ได้เปิดตรงนี้นะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับเพื่อนๆตรงนี้เป็นวิหารเทพนะครับ เขาก็มีชุดบูชาให้อยู่ข้างหน้านี่นะครับแต่เราไม่ได้เข้าไปหรอกนะรู้สึกจะยังไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ พอส่องได้นะครับว่าคร่าวๆข้างในเป็นอะไรมั่งงานสวยเลยนะครับ งานสวย นะครับเป็นซุ้ม นี่นะครับด้านในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวส่องให้ดู ด้านในก็มีพวกพระนะครับเป็นวิหารเทพนะครับ ด้านในก็มีพระ ปางต่างๆนะครับแล้วก็มี อ๋อมีรูปพระเทพด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับสีแดงด้านใน อ่ะเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่า นะครับ อ่ะนี่คือด้านในนะครับ เจกไม่ได้พาเข้าไปเพราะว่าเขาปิดไว้นะครับ เขาปิดไว้ นะครับไม่มีใครเลยข้างในแต่เราพามาดูนะครับ พามาไหว้ขอพรพระพิฆเนศกันครับ โอมศรีคเนยะ ตินมหา ศรีคเนยะตินมหาโอมศรีคเนยะอิตินมหา ขอลูก และแฟนรายการช่องเจ็ดเก้าศูนย์ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดครับผมสาธุสาธุสาธุครับผม ครับรวยๆเฮงๆไปด้วยกันครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ